สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวทวีวรรณ เคนนาดี พนักงานราชการครูโรงเรียนบ้านนางเลิศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครพนมเขต 1 ขอนำเสนอนวัตกรรม การจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อออนไลน์ และแบบฝึกทักษะ เพื่อพัฒนาการอ่าน การเขียนคำมาตราตัวสะกด ตามบัญชีคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลกระทบต่อการเรียนการสอนในรูปแบบปกติ โรงเรียนบ้านนางเลิศจึงได้เตรียมการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ ให้สอดรับกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ครูประจำชั้นจึงได้ปรับการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนในสถานการณ์ปัจจุบัน และจัดทำนวัตกรรมพัฒนาการอ่านการเขียนตามนโยบายของสพฐ เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จึงได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ 4 ออน ได้แก่ On-site ออนไลน์ On Hand และ On Demand โดยจัดทำสื่อวีดิทัศน์ตามตัวชี้วัด อัปโหลดลงบน YouTube และ Google Site ห้องเรียนออนไลน์ครูบ๋อม ประกอบกับแบบฝึกทักษะภาษาไทย มาตราตัวสะกดที่เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน ผู้ที่สนใจยังสามารถเข้าไปรับชม หรือดาวน์โหลดไฟล์แบบฝึกทักษะมาตราตัวสะกดในห้องเรียนออนไลน์ครูบ๋อมได้อีกด้วย การวัดผลประเมินผล มีการทดสอบผู้เรียน ฝึกอ่านออกเสียง และเขียนคำมาตราตัวสะกด ตามบัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ตรวจสอบใบงาน แบบฝึกทักษะก่อนเรียนหลังเรียน พบว่าผู้เรียนมีพัฒนาการอ่านการเขียนที่ดีขึ้น ขอเชิญรับชมตัวอย่างวีดิทัศน์ในรูปแบบ On Demand ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูบ๋อมค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่อง มาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในบทเรียน คุณครูมีเพลงสนุกๆให้นักเรียนขยับร่างกาย ขยายสมอง เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเต้นประกอบเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกหรือเปล่า ต่อไปเราไปเรียนรู้มาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรากันเลยค่ะ มาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรามีดังนี้ แม่กก แม่กด แม่กบ แม่กล คุณครูมีใบความรู้และใบงานให้เด็กๆกลับไปทำเป็นการบ้านด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูบ๋อม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ห้องเรียนครูบ๋อมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวีดิทัศน์ในรูปแบบ On Demand การใช้นวัตกรรมสื่อออนไลน์ ควบคู่กับแบบฝึกทักษะ ช่วยให้นักเรียนมีความรู้สนุกสนาน ดึงดูดความสนใจของผู้เรียน และยังกลับไปฝึกซ้ำ ย้ำทวนเนื้อหาในบทเรียนได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ปกติ หรือสถานการณ์ที่ผู้เรียนไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้ นวัตกรรมนี้จึงเหมาะสมและตอบโจทย์กับการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ เพื่อพัฒนาการอ่านการเขียนของผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น